มีอะแดปเตอร์แค่อันเดียว ก็ไม่ต้องพกสายให้ยุ่งยาก แถมยังได้ชาร์จไวถึง 65 วัตต์อีกต่างหาก
ล่าสุดไปได้อะแดปเตอร์ชาร์จมือถือมาใหม่ รุ่นนี้จะเป็นของแบรนด์ Essenture ที่ให้ชาร์จไวมาถึง 65 วัตต์ แต่ราคาเนี่ยถูกมากจนน่าตกใจ แล้วนี่จะเป็นอะแดปเตอร์ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยี GaN ช่วยปรับและควบคุมอุณหภูมิในเวลาชาร์จ และจุดเด่นของรุ่นนี้เลยมันมีสายชาร์จมาให้ในตัวที่ยาวถึง 64 เซนติเมตรพร้อมกับพอร์ต USB 1 พอร์ตและ Type C 1 พอร์ต บอกเลยว่าหมดปัญหาการพกสายชาร์จเลย เพราะแค่ดึงออกมาก็ใช้งานได้แล้ว แถมยังเก็บง่ายด้วย ที่สำคัญนะชาร์จพร้อมกันได้ถึง 3 อุปกรณ์ จะใช้ชาร์จมือถือ iPhone 16 เพียงแค่ 40 นาทีก็ได้ถึง 70% iPad 30 นาทีได้ถึง 60% หรือ MacBook 30 นาทีได้ถึง 50%และอะแดปเตอร์ตัวนี้เขาให้มาแบบ PD Quick Charge 65 วัตต์เนี่ยลองเช็คดูก็ 65 จริงๆ แต่ไม่ใช่ 65 วัตต์แค่ช่องเดียวนะ เราลองเอาอีกช่องมาทดสอบดู เอ้ย ก็ 65 วัตต์เหมือนกันเลยดูดิ โอ้โห อันนี้ยังแจ่มมากในเรื่องของการป้องกันนะเขามีมาให้ถึงหลายชั้นไม่ว่าจะเป็นการป้องกันไฟฟ้าลัดวงจร ป้องกันอุณหภูมิเกิน ป้องกันแรงดันไฟฟ้าเกิน เนี่ยดีขนาดนี้แต่ราคา 400 กว่าบาทเองตอนนี้เขาจัดโปรโมชั่นอยู่ ถ้าใครอยากได้พิกัดอยู่ด้านล่างนะ